สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเชอรี่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะลี่จะพามาดูเจ้าตัวนี้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Next Gen Everest นะคะ 2.0 นะคะ ตัว เทอร์โบเดี่ยวนะคะ ตัวเป็นตัวเริ่มต้นตัวเทนนะคะ ตัวนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,354,000 นะคะ ยังไม่รวมราคาสีนะคะ ตัวนี้ราคาสีเพิ่ม 12,000 นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตัวนี้แต่งและมีจุดเด่นตรงไหนบ้างเนาะค่ะ มาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะคะ เราเปลี่ยนกระจังด้านหน้านะคะ FORD นะคะ เป็นตัวทรง V6 นะคะ ตัวเดียวกับตัว Raptor เลย ตัวนี้เป็นสีแดงตัดสีดำนะคะ แบบนี้ แล้วก็มีไฟ double light 3ดวงนะคะ พี่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัว Everest นะคะ มีความโดดเด่นในการ ใส่เพิ่มเติมตัวนี้ทำให้ ดูมีมิติเพิ่มเติมนะคะ ตัวไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นตัว C Cam นะคะ เป็นไฟ Daytime แล้วก็เป็นไฟหน้า LED นะคะ ตัวนี้ ปรับอัตโนมัติด้วยเนาะ แล้วมาดูด้านล่างกันเลยค่ะ ตัวนี้เราใส่ตัวชุด Victor เพิ่มเติมลงไปนะคะ เป็นการครอบเข้าไปนะคะ ตัวนี้เป็นสีส้มตัดสีดำแบบนี้เลยนะคะ เข้ากับตัวรถนะคะ ค่ะ มาดูถัดมานะคะ มาดูด้านข้างนะคะ ตัวนี้ ลูกค้า request อยากได้ซุ้มล้อที่แบบว่าโป่ง โป่งแล้วก็รับกับตัวล้อ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อขนาด 4 นิ้ว 4 นิ้วแบบโป่งนะคะ แล้วก็ มาดูที่ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นยาง TOYO TIRES นะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ เป็นตัว Galaxy ค่ะ สีดำตัดขอบแดงหล่อๆแบบนี้เลย แล้วก็ซีรีส์ยางนะคะ อยู่ที่ 33 คูณ 12.5 R20 ออฟลึกของเขานะคะ ก็ประมาณ 18 นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ทำการยกนิดนึง ตัวนี้ยกประมาณนิ้วหนึ่งเนาะ ก็เลยดูแบบ รับกับตัวล้อมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราได้ทำการแรปหลังคาตัวสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวรถสีส้มเลยเนาะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ แบบนี้เลย เป็น 3M เนาะ แล้วก็ใส่ตัวเบ้ามือรองจับประตูมาให้พร้อมเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็มีความมิติเป็นเอเวอเรสต์ที่แบบหล่อมากๆเลย แล้วก็มาดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังนะคะ ได้อัปเกรดไฟนะคะ ไฟท้ายนะคะ ปกติตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ เราใส่ทับทิมลงไปนะคะ ให้เป็นตัวรุ่นท็อปนะคะ ตัวนี้เวลาเบรกก็จะมีไฟขึ้นยาวมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวมิติตัวครอบไฟท้ายนะคะ ตัวเอเวอเรสต์แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านท้ายก็จะมีกล้องถอยหลัง และก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะคะ ตัวนี้ ด้านล่างเรามาต่อกันที่ด้านล่างดีกว่า กันชนด้านท้ายนะคะ ตัว Victor นะคะ ยังไม่หมด ตัวนี้มีท่อเป็นเลข 8 นะคะ 2 ด้านเลย นะ สวยๆเลยนะคะ เป็นชุดแต่ง Victor แบบยอดนิยมของตัวเอเวอเรสต์นะคะ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ก็ ดีมากเลยนะคะสำหรับ เด็กปั๊มจะมากดก็ไม่เป็นรอยนะโอเค อันนี้ก็เป็นชุดแต่ง มาตรฐานนะคะเกือบจะเป็นมาตรฐานแล้วเพราะว่า ตัวนี้กันศาสตร์เราก็ใส่เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะพี่ๆ ตัวนี้เป็นชุดแต่งมาตรฐานของตัว Everest เลยเนาะถ้าสมมุติว่าพี่ๆอยากแต่งเป็นแนวไหนสามารถโทรมาปรึกษาเชอรี่ได้นะคะฟอร์ดพระนคร นะคะเบอร์โทรนะคะ 086-383-6454 นะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ YouTube Channel แล้วก็ เพจฟอร์ดเชอรี่พระนครด้วยนะคะค่ะวันนี้นะคะรีพามาดูเจ้า Everest ตัวเทมเพียงเท่านี้นะรอบหน้าจะมารีวิวรุ่นไหนนะคะแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ